เด่น ปีใหม่ปีนี้มีแผนไปทำบุญที่ไหนหรือยัง
มีแล้วระวี ปีนี้เทศบาลตำบลพนาเขาจัดใหญ่เลยนะ ชวนพ่อแม่พี่น้องไปทำบุญตักบาตรรับปีใหม่พร้อมกันนะ
อ๋อ ที่สนามที่ว่าการอำเภอพนาใช่ไหมะ
ใช่เลย เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ เขาเลยยกการทำบุญตักบาตรศุกร์แรกของเดือนมกราคม จากศาลหลักเมืองพนา มาไว้วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มกราคม ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ ณ สนามที่ว่าการอำเภอพนา
ดีเลยนะ แบบนี้คนมาร่วมทำบุญได้พร้อมหน้า แล้วเริ่มกี่โมงล่ะ
ภายในงานเริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้า และเริ่มตักบาตรตอน แปดโมงตรง
โอ้เช้าหน่อย แต่ได้บุญเต็มๆ แล้วหลังจากนั้นมีอะไรอีกมะ
มีสิ แปดโมงครึ่งจะได้ชมการแสดงโปงลาง วงหน่อพนาพาลี จากโรงเรียนเทศบาลตำบลพนา แล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆ อีกหลายอย่างเลย
ได้ยินมาว่ามีการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการด้วยใช่ไหมะ
ใช่แล้ว เป็นการมอบเบี้ยยังชีพประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรียกว่ามาทำบุญแล้วได้ทั้งบุญทั้งกำลังใจ
ฟังแล้วน่าไปมาก ปีใหม่แบบนี้ได้เริ่มต้นด้วยบุญ คงเป็นสิริมงคลทั้งปีเลยนะ
ใช่เลยระวี เทศบาลตำบลพนา ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอพนา ร่วมทำบุญตักบาตรรับปีใหม่ วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สนามที่ว่าการอำเภอพนา เราพบกันเช้าๆนะเด่น รับปีใหม่ไปด้วยกัน รับปีใหม่ด้วยบุญ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะครับ